ไปแล้วโอ้โห โอ้โหเท่ครับเท่เท่เลยเท่เลย เท่เลยเท่เลย ดูก่อน เอ้ เอ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องพ่อบ้าน Channel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะพาไปบินโดรนนะครับโดรนพี่โย่งวันนี้เรามากันสี่คันนะครับ มีสมาชิกใหม่ครับเป็น เอส พัน อาร์ นะครับของ น้องจุ้ยชื่ออะไรจุ้ยชื่อจุ๋ยน้องจุ๋ยน้องอะไรแหละ <laughs> ไม่แน่ใจกันมาด้วยกันสี่คันนะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวมาแวะเติมน้ำมันก่อน โอเคครับเราก็ทำการเติมเชื้อเพลิงกันเรียบร้อยเฮ้ย เหมือนข้างหน้าจะมีด่าน จะโดนไหมเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว โอเคครับเรารอด เรารอด เรารอดครับ <laughs> ไปครับโอเคเดินทางกันต่อ ถ้าโดนเนี้ยเราจะโดนกันเยอะอยู่เนี่ย แต่เรารอด วันนี้มีวันนี้ผมมาสายโหดทั้งนั้น น่าจะมีแต่คนขับจวดจ้าดจวดจ้าด เฮ้ยเอสพันมันล็อกล็อกคันเร่งได้ด้วยเหรอแจ๋วอ่ะแจ๋วแจ๋ว โอ้โหโอ้โหไอ้ตด อือหืออือหือ เฮ้ยเฮ้ยพี่เขาขับโหดกันจังเลย เบาๆก็ได้มั้ง พี่โย่งนี่ไปไกลแล้วครับ เอสพันครับเอสพันอันนี้ แซด เก้าร้อยนะครับ แซด เก้าร้อย เดี๋ยวขอตามพี่โย่งหน่อยนะ รู้สึกว่าไปยังไม่รอใครเลย พี่โย่งครับพี่โย่งเออ ไปแล้ว ไปไม่ไม่ไม่รอคนข้างหลังเลยพี่โยง นี่นี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ย นิดเดียวก็เอาเลย ห้าบาทสิบบาทก็เล่น เฮ้ยทำไมอันนี้ไม่เล่นอ่ะพี่โยง ถนนเส้นนี้มันน่ากลัวนะ เหมือนจะไม่มีหลุมแต่ขี่ไปแบบมันจะมีหลุมเล็กๆคอยแอบซ่อนแอบซ่อนแอบซ่อนไว้ มาแล้วเอสพันไปแล้วไปแล้วโอ้โห โอ้โหเท่ครับเท่เท่เลยเท่เลย เท่เลยเท่เลย ดู เอ้ย เออ นำเลย นำเลย
Okay.
อันนี้เดี๋ยว ถามเส้นทางกันก่อน ขี่ไปเรื่อยๆก่อนชมบรรยากาศเขาเรียกว่าบรรยากาศอะไรบรรยากาศในป่านี่ ในป่าในดงหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นบางคนอาจจะเคยเห็นแต่ถนนลาดยางข้างทางก็เป็นปั๊มเป็นบ้านเป็นตึกอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศแบบนี้ก็มีนะครับ คือจากที่เราออกจากในตัวอำเภอมานี่ตอนตอนอยู่ที่นั่นอากาศค่อนข้างร้อนนะแต่พอเราขี่เข้ามาในเนี้ย มันก็เย็นขึ้นนะอากาศมันเย็นขึ้นมันไม่ได้ร้อนจนแบบร้อนไหม้อะไรเงี้ยมันก็ร้อนร้อนปกติอะร้อนร้อนพอลมพัดมามันก็เย็นอย่างเงี้ย น่าจะใกล้ถึงแล้วโอ้ใกล้หรือเปล่าเนี่ยไม่มีใครเคยมามาตาม จี พี เอส มาแบบชิวๆ โอเคถึงแล้ว
นี่ครับเราก็มาถึงสถานที่กันแล้ว นี่ครับ น้องจุ้ยเอสพันนะครับสมาชิกใหม่ พี่โยงพาพาพี่โยงมาทำงานเราต้องมีค่าเลี้ยงเลี้ยงนมเลี้ยงค่าน้ำมันนะครับนี่ เอสพัน อันนี้เวฟพันอาร์ก็มานะครับ เวฟ เวฟพันอาร์
อ่าโอเคครับ ตอนนี้เราก็มาแวะกินไอติมปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราไปทำภารกิจกับพี่โย่งตอนนี้ก็กำลังจะพากันเดินทางกลับนะครับผมไปครับ เรามาดูกันว่าใครจะขับโหดขนาดไหนนะครับ เอาแล้วพี่โย่ง ตัวจี๊ดของกลุ่มนะครับ มีด่านครับ มีด่านเบาๆเบาๆแต่ไม่มีคนครับ มีแต่ด่านครับ ไม่มีคน ขอตามเอสพันก่อนนะครับวันนี้ โอ้ยเขานี่ นี่อ่า ขอแซงเอสพันก่อนนะครับ โอ้ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับแซงเอสพันเนี่ยถ้าเขาไม่ผ่อนนะนะ ไปแล้วพี่โยง <laughs> แต่ละคน จะรีบกันไปไหนเนี่ย แต่ละคนแหมเหมือนเสี้ยนคันเร่งอ่ะ พี่พี่โยงนี่ก็ใช่ย่อยนะเดี๋ยวพี่โยงเนี่ย ตอนนี้น้องเกมหายไปไหนไม่รู้ โอ้แต่ละคน โหดไปไหนวะ มาสายโหดดีเลย เหมือน เหมือนเหมือนพากันเหมือนเหมือนกันเสี้ยนคันเร่งอ่ะ ผมไม่กล้าเลยอ่ะผมอาย กลัว ไปแบบ ไม่รอเลยอ่ะแหม เหมือนเหมือนเอาเรามาเชือดยังไงไม่รู้อ่ะ นี่ นี่สนุกกันสองคน ไม่รอเลยคนอยู่ข้างหลังเนี่ย พี่เด็กคนขับโหดจังวะ โอ้ย ต้องไปเข้าคอร์สแล้วเนี่ยไม่กล้าเนี่ยผมเนี่ย ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะขอแยกก่อนนะครับเพราะว่าต้องซื้อชาเขียวให้ศรีภรรยานะครับพอดีว่าไปไหนมาไหนก็ต้องเอ่อมีของไปฝากนะครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนบ่นนะต้องแวะนิดนึงอะไรประมาณนั้น เปิดไหมเนาะเปิดเปิด โอ้ ปิดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย